ถูกว่าทั้งชีวิตไม่เหมาะสมกับเวียร์ บ้านที่ออสเตรีย เซฟ เซฟฟานี่ หายเงียบจากวงการผันทำอาชีพใหม่ แม้จะห่างหายจากวงการบันเทิงและหน้าจอไป แต่แฟนๆที่คิดถึงนักแสดงสาวเซฟ เซฟฟานี่ อวนิกก็สามารถติดตามเธอได้ใน IG ส่วนตัว เพราะเธอนั้นผันตัวมาทำในสิ่งที่รัก นั่นก็คือการเป็นเทรนเนอร์ นางเอกคนดังในอัปเดตชีวิตหลังพักงานวงการ ว่าตอนนี้เธอมีความสุขที่มีเวลาได้ทำตามความฝันอย่างเต็มที่ เราเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว อยู่มหาลัยก็ออกกำลังกายประจำอยู่แล้ว สนใจทางด้านนี้มาตลอด แต่เราไม่ได้ทำจริงๆสักที แต่พอเราลอง เราเริ่มต้นจริงๆ เริ่มสอนคนอื่นจริงๆ ก็ประมาณ 4 ปีที่แล้ว แล้วก็เริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆ เรารู้สึกว่ามันเป็นทางที่เราชอบมากๆ หันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้ว คือเรามาโฟกัสทางด้านตรงนี้มากกว่า ความที่เราอยากจะทำตรงนี้มานานแล้ว ด้วยความที่โอกาสมาพอดี จังหวะมันมาก็เลยอยากรีบคว้าไว้ ในส่วนของวงการบันเทิงตอนนี้ ก็ที่เรารู้กันว่าทุกอย่างมันเงียบอยู่แล้ว เราก็เลยอยากพยายามใช้ช่วงนี้ทำตรงนี้ให้ดีที่สุด ค้นพบความสุขในตัวเอง ใช่ค่ะ มันเป็นสิ่งที่เรารักมาตลอด เป็นเด็กที่บ้าพลังมาตั้งนานแล้ว เรารู้สึกว่าถ้ามาทำแบบนี้มันไม่สุด เราก็จะดูแลลูกค้าของเราไม่สุด เขาจ่ายเงินมา เราก็ควรจะให้เวลาเขาให้สุด แล้วก็ดูแลเขาให้เต็มที่ เหมือนเราได้เข้าในวงการใหม่ เหมือนเจอคนที่คิดเหมือนเรา ได้เจอคนที่บ้าพลังเหมือนเรา มันก็สนุกดี แฟนๆที่ติดตามมาตั้งแต่เข้าวงการ สาวน้อยวัย 15 มี feedback อย่างไรบ้าง บางคนที่ติดตามอยู่หลายๆคนก็ support ในสิ่งที่เราทำ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารักผลงานละครเรื่องใหม่ของพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์อย่างผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ยังคงรับประกันเรตติ้งร้อนฉ่าเช่นเคย เพราะ on air ไปไม่กี่ตอน แต่ล่าสุดก็ทุบสถิติทำไปได้สูงถึง 8.9 ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงเรตติ้งร้อนแรงแค่ไหน คอมเมนต์ในโลกโซเชียลเกือบ 100% ก็ยกความดีความชอบให้ไปที่เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกของเรื่องเพียงแค่คนเดียว ในส่วนของสาวเซฟฟานี่ อวนิกผู้เป็นนางเอกกลับได้รับ feedback ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เพราะเธอโดนชาวเน็ตวิจารณ์ว่าไม่สวยสมกับที่ได้เป็นนางเอกของหนุ่มเวียร์ทำให้ดูละครแล้วไม่ฟินไม่ smooth ยิ่งเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับนางเอกคนก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นทิสาวริธิสาหรือโบเมลดาก็ยิ่งเห็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนเรียกว่าโดนดราม่าแรงเวอร์จนอ่านแล้วเสียกำลังใจแทนเลยทีเดียวแถมล่าสุดยังประจวบเหมาะกับการที่อยู่ดีๆสาวเซฟฟานี่ก็ตั้ง private Instagram ซะดื้อๆเลยทำเอาถูกชาวเน็ตโยงใส่ทันใดว่าสาเหตุสำคัญน่าจะเป็นเพราะเจอกระแสคอมเมนต์แง่ลบสาดเข้าใส่แบบเต็มๆจนเจ้าตัวทนไม่ไหวนั่นเอง